สวัสดีค่ะ พบกับเจาะกราฟจับจุดเทรดประจำวันที่ 16 กุมภาพันธ์นะคะ ตลาดเมื่อวานนี้นะคะ ก็ค่อนข้างดีในตอนแรกนะคะ คือเปิดกระโดดแล้วก็ยืนบวกได้ตลอดการซื้อขายนะคะ แต่มาติดอยู่นิดนึงตรงที่ ดูแล้วมูลค่าการซื้อขายค่อนข้างบางตานะคะ ในขณะที่ตอนปิดเนี่ยถือว่าอ่อนตัวลงเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ถ้ามาดูจากเครื่องมือในกราฟ 60 นาทีจะเห็นว่า ถึงแม้ว่าเครื่องมือจะให้สัญญาณซื้ออยู่นะคะ แต่ว่าช่วงท้ายเนี่ยก็มีลักษณะชะลอตัวเช่นเดียวกันนะคะทำให้เรามองว่าถึงขึ้นต่อในวันนี้ก็มองไม่น่าไปไกล แล้วก็น่าจะอ่อนตัวลงมาในที่สุดนะคะ ก็คิดว่าน่าจะรอรับเมื่อมีการปรับตัวลงมามากกว่า โดยที่จะมีแนวรับแรกอยู่ที่ 1,285 จุดนะคะ ถ้าหากว่ายืนไม่ได้นะค่อยถอยลงมารอดูจังหวะอีกครั้งหนึ่งที่ 1,275 จุด ส่วนแนวต้านนะคะ มองหลักๆนะคะสำหรับวันนี้อยู่แค่ประมาณสัก 1,295 ถึง 1,300 จุดค่ะ Stock View ตัวแรกจะเป็นตัว CHG นะคะ ดูแล้วเนี่ยวกขึ้นมาได้นะคะ โดยที่ราคาเนี่ยยังสามารถยืนเหนือ EMA 200 วันนะคะ แล้วก็มีสัญญาณบวกจาก Modified Stochastic ที่มี Bullish Divergence เกิดขึ้นมานะคะ มีโอกาสที่จะทดสอบแนวต้านเดิมนะคะ แถวๆ 2.50 ถึง 2.56 บาท รับ 2.36 บาท แล้วก็ cut loss ที่ 2.30 บาท ถัดมาเป็น MTLS นะคะ ตัวนี้เนี่ยถ้าดูทิศทางก็ถือว่ายังขยับตัวขึ้นในลักษณะที่เป็น sideway up ได้นะคะ ขณะที่จะเห็น MACD เนี่ยแสดงความแข็งแรงของแนวโน้มโดยการยืนเหนือ Signal Line แล้วก็ Zero Line นะคะ ก็คาดว่าจะเดินหน้าต่อไปนะคะ แนวรับของ MTLS จะอยู่ที่ 20.50 บาท ต้านแรก 21.2 นะคะ ถัดไป 21.7 แล้วก็ cut loss ที่ 20.30 บาท ค่ะ ตัวสุดท้ายเป็น COM7 นะคะ ตัวนี้ฟื้นตัวจากจุดต่ำสุดของเมื่อวันศุกร์ด้วยแรงซื้อที่ไหลกลับเข้ามาอย่างหนาแน่นนะคะ เครื่องมือก็ดูเหมือนจะเริ่มทยอยกันฟื้นตัวแล้วนะคะ คิดว่าน่าจะวิ่งต่อตามแนวโน้มหลักที่ยังมองเป็นขาขึ้นอยู่นะคะ รับที่ 6 บาทนะคะ แนวต้านแรก 6.40 บาท ถัดไป 6.65 บาท แล้วก็ cut loss ที่ 5.80 บาท ค่ะสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ